รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ การต้อนรับเดือนรอมฎอน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เวลาแต่ละเดือนแต่ละปีผ่านไปเร็วมาก ยิ่งอายุมากขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกว่าเวลายิ่งผ่านไปเร็วกว่าแต่ก่อน และยิ่งเวลาผ่านไปเร็วเท่าใด เราก็วิ่งไปสู่ความตายเร็วเท่านั้น ดังนั้น ก่อนที่เดือนรอมฎอนอันเป็นโอกาสทองของชีวิตจะมาถึง เราจึงควรปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสุขภาพของตัวเองให้พร้อม ที่จะถือศีลอด เพื่อเป็นการแสดงความเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ สอง ทบทวนตัวเองว่า ตลอดปีที่ผ่านมา เราได้ดำเนินชีวิตไปตามคำปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์มากน้อยแค่ไหนเพียงใด เราบกพร่องอะไรในหน้าที่ที่จะต้องมีต่ออัลลอฮ์และเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อพบแล้ว ก็รีบฉวยโอกาสเดือนรอมฎอนแก้ไขปรับปรุงตัวเอง และถือโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเก่า สาม หยุดทำความชั่ว และออกห่างจากสิ่ง หรือคนที่จะชักนำเราไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะโดยมือ เท้า ตา หู หรือปากเป็นต้น สี่ ตั้งใจว่า จะทำอะไรดีๆเป็นการพิเศษในเดือนรอมฎอน เช่น จะอ่านกุรอานให้ได้ และถ้าอ่านได้แล้ว ก็จะอ่านกุรอานให้ได้สักจบหนึ่งภายในเดือนนี้ จะละหมาดให้ตรงเวลา จะท่องจำกุรอานสักห้าซูเราะห์หรือมากกว่านั้น จะบริจาคทานมากขึ้นกว่าเดิม จะให้อภัยคนที่ทำให้เราโกรธ จะกล่าวคำซิกรุลลอฮ์ให้มากขึ้น จะศึกษาแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ และพยายามจะทำตามนั้นให้มากที่สุด จะลดการกินลงให้น้อยกว่าในเดือนปกติเป็นต้น เดือนรอมฎอนมีความพิเศษเหนือกว่าเดือนอื่นๆสี่ประการด้วยกัน คือ หนึ่ง เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีคืนไลลาตุลกอดร์ ซึ่งในคืนนั้นคัมภีร์กุรอานกล่าวว่า เป็นคืนที่ดีกว่า หนึ่งพัน เดือน คืนไลลาตุลกอดร์ เป็นคืนแห่งพลานุภาพ ซึ่งอยู่ในช่วงสิบวันสุดท้าย ดังนั้น ในช่วงเวลานี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่ควรจะแสวงหากำไร สอง เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานคัมภีร์กุรอาน เพื่อเป็นทางนำแก่มนุษยชาติ ดังนั้นจงพยายามอ่านและศึกษาความหมายของคัมภีร์กุรอานให้มากๆ สาม ในเดือนนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง ประตูสวรรค์จะถูกเปิด ประตูนรกจะถูกปิด และชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่ ดังนั้นจงรีบเข้าประตูสวรรค์ และอย่าไปแง้มประตูนรก หรือปล่อยชัยฏอนให้ออกมาเพ่นพ่าน บางคนอาจสงสัยและถามว่า ทำไมจึงมีคนทำชั่วในเดือนรอมฎอนอีก ในเมื่อชัยฏอนได้ถูกล่ามโซ่แล้ว คำตอบก็คือ ถ้าใครถือศีลอดตามหลักการและเจตนารมณ์ของอิสลามแล้ว การทำชั่วก็จะลดน้อยลง ชัยฏอนจะไม่สามารถมาหลอกลวงเขาได้ และถึงแม้จะมีการทำชั่วบ้างในเดือนรอมฎอน มันก็ยังน้อยกว่าเดือนอื่นๆ แม้ชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่แล้วก็ตาม แต่บางครั้งการทำชั่วก็ไม่จำเป็น ต้องมาจากการยุยงของชัยฏอนเสมอไป บางครั้งการทำชั่วอาจจะมีมาจากสาเหตุนิสัยเลวทรามที่แก้ไม่หายของตัวบุคคลเองก็ได้ สี่ นอกเหนือจากการถือศีลอดแล้ว เดือนรอมฎอนยังเป็นเดือนที่มีศาสนกิจพิเศษบางอย่างที่เดือนอื่นๆไม่มี เช่นการละหมาดตะเราะเวียะห์เป็นต้น ดังนั้นเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง มุสลิมจะต้องทำตัวเป็นพ่อค้าที่มุ่งแสวงหากำไรสูงสุดให้แก่ชีวิตของตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า
Tanda keimanan. Senyumlah, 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 senyumlah. Hati yang gundah terasa senang.